ในนามของชมรมคนรักกีฬาตำบลคลองพิไกรนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณ สิบเอกณรงค์อยู่ปานนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรและท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาอบจ.จังหวัดกำแพงเพชรนะครับที่ให้เกียรติเดินทางมาท่านผู้อำนวยการสุภชัยศรีงามนะครับซึ่งขณะนี้ท่านก็เดินทางกลับนะครับยังไงก็ในนามตำบลคลองพิไกรต้องกราบขอบพระคุณและก็ขอให้ท่านเดินทางกลับจังหวัดกำแพงเพชรโดยสวัสดิภาพนะครับ
ครับพิธีเปิดก็ผ่านไปเรียบร้อยมาดูคู่ชิงชนะเลิศรุ่นไม่เกิน15ปี ระหว่างทีมบ้านบึงพิไกรอยู่ในชุดเสื้อสีน้ำเงิน กับทีมสีฟ้าครับศิษย์ปู่เสาจากลางกระเบือครับ ครึ่งเวลาแรกเสมอกัน 0-0 ครึ่งหลังเริ่มแล้วครับ บอลออกไป ก็ดีครับ ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสนใจกับเยาวชนอนาคตของชาติ อาทิตย์ มาที่อาทิตย์ระยับครับ อาทิตย์ล็อกเราก็ได้ครับ อาทิตย์ทันไหม บังได้ครับอาทิตย์ระยับกระชากมาได้ครับ ยังไม่มีจังหวะพลิกยิงครับโดนจิ้มออกมาศิษย์ปู่เสาได้บอลบ้าง ทาง เน่งวินเข้าไปหัวพันครับได้บอลด้วยครับ เน่งวินน้องนายหรือว่าน้องนายเปิดข้ามฟากมาหกสามตัวรับไม่ได้ครับ สามประตูศิษย์ปู่เสาครับสุรศักดิ์กันวงศ์ครับ โอ้ไม่ผ่านก็ลาไม่ได้สี่ ซัดไกลเลยครับลูกนี้ณัฐวุฒิพานแก้ว ศิษย์ปู่เสาได้บอลอีกเจอกองหลังตัดออกมาด้านข้างนะครับบอลทุ่มของทางฝั่งทีม ศิษย์ปู่เสาครับ 0-0 อยู่ครับครึ่งเวลาหลังเกมเพิ่งเริ่มต้น หมายเลข6ครับพักวัฒน์มั่งเขตแขวนทุ่มไป ติดหมายเลข3โขกทิ้งไว้ครับ ธง ชื่อน้องธงครับ น้องธงเชย ธงเฉยเฉยเขียนมาอย่างนั้นนะ <laughs> ธงเฉยเฉยแล้วก็นาย เฉยเฉย ชื่อน้องนายแซวเล่น เขียนเล่นไม่ได้นะแข่งกีฬาเนี่ย ไม่ใช่เขียนจีบสาว ลง YouTube ด้วยเดี๋ยวเปิดดูกันได้ เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งบ้านบึงพิไกรครับเจ้าถิ่น เปิดมาโหติดหมายเลข9ครับนุติพันธ์มาสาครพลิกไปได้โดยหมายเลข10ครับสุทินพลาคน โอ้ยังให้เล่นต่อนะครับตรงนี้ หลุดมาถึงทางฝั่งศิษย์ปู่เสาครับ ยังได้บอลอยู่ครับศิษย์ปู่เสาทางหมายเลข11คุณากรศรีเทพ มีผู้เล่นเจ็บในเคที่ออกด้านข้างให้ครับ ผู้เล่นของศิษย์ปู่เสา ตะคิว สำหรับคนที่ชอบชิงโชคอย่าลืมนะครับเขียนไปรษณียบัตร ทายผลไปเหลือ2ทีมสุดท้ายแล้วฟุตบอลโลกอาร์เจนตินากับเยอรมันนะครับ วันอาทิตย์เขาก็เปิดบริการทั้งวันครับไปรษณีย์ ที่พางกระต่าย ส่วนที่คลองไกลก็ต้องรีบๆส่งกันเช้าๆหน่อยครับ ถามคุณยืนได้ ยืนทองอร่ามไปรษณีย์คลองพิไกรไปรษณียบัตรหมดหรือยัง จบคู่นี้ก็เป็นรอบรองประเภทประชาชนนะครับลานโพพบหนองสโหน ลานโพพบหนองสโหนไปแล้วส่งรายชื่อเตรียมตัวมานี่เลย เดี๋ยวเวลาลงแข่งก็เอาไว้ไหนก็ไม่รู้ อาทิตย์ยับครับมา ให้เร็วมาที่น้องนายน้องนาย
โอจานพาครับ
คนมีวิดีโอราคาเป็นหมื่นยังถ่ายไม่ได้เลย
เนาะนิ่งดีจังเลยนะกล้องเขาอะ
ลง YouTube ไป40กว่าคู่แล้ว
ได้ ไปเล่นได้ให้มันไปเล่นกัน
เดี๋ยวดู YouTube กันได้นะ
นิ่งอ่ะ ฐานหนักฐานเขามีน้ำหนัก
ออกแบบพิเศษครับ
ไปแยกกันหน่อย
ลูกทุ่มของทีมน้องนาย ไม่ใช่ทีมน้องนายน้องนายหมายเลข11ครับ อาทิตย์ยิงไกลครับโอ้โหเฉียวเสาไปครับ เกือบไปครับ อาทิตย์ยับนะครับ สร้างชื่อให้กับตำบลคลองพิไกรนอกจากสร้างชื่อให้กับครอบครัวของตัวเองแล้วก็ให้สถาบันก็คือโรงเรียนพิไกรวิทยา ทางโรงเรียนแล้วก็สร้างชื่อให้กับตำบลแล้วก็สร้างชื่อให้กับจังหวัดกำแพงเพชรด้วยรุ่น14 ปีมีติดไปคนเดียวครับบางกอกคลาส แล้วก็16 ปีคนนึงอยู่ที่กำแพง ทีมเดียวกับรีซอร์ธีรเทพวิโนไทยสโมสรเดียวกันแต่คนละชุด ติดภูเสาครับยังได้บอลอยู่ครับ เนี่ยเด็กระดับหมู่บ้านก็สามารถไปเล่นฟุตบอล ระดับประเทศได้เหมือนกัน บอลออก ผู้สินให้บ้านบึงพิไกรได้ทุ่มครับ ส่งมาให้กับ เนงวิน
เสียบไม่ได้ เสียบได้จะยกมาทำไม
เนงวิน ไปไม่ได้ครับลูกนี้โดนสกัด
ลูกต่อไป
0-0ครับคู่ต่อไปก็ลานโพกับหนองสโหนรอบรองชนะเลิศ ประเภทประชาชนนะครับ โอ้กระโดดมาให้อาทิตย์ระยับครับอาทิตย์แต่งบอลหนึ่งจังหวะยิงเรียบร้อยครับโอ้โห พ่อเติมตีสองไปรับที่นครสวรรค์ คุ้มค่า <laughs> ลูกนี้เป็นทีเด็ดของอาทิตย์ระยับครับ 1-0ครับ เอาแล้วครับ ใครอยากรู้เรื่องราวอย่างที่บอกนะครับ เข้า Google พิมพ์คำว่าสัมภาษณ์อาทิตย์ระยับเจอแน่นอนครับเรื่องราวของเขา โอ้โหบอลออก ไม่รู้นึกว่าเขาทำออกที่แท้พวกเดียวกัน 1-0แล้วครับบ้านบึงพิไกรขึ้นนำ ใช้โอกาสไม่เปลือง ลูกมาถึงอาทิตย์ระยะทันไหมไม่ทันครับจังหวะนี้
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ลูกทุ่มของศิษย์ปู่เสาครับพระควัตมั่นเข็บแขวนทุ่มไป หมวกตั้งให้กับน้องนายน้องนายดีดมาให้อาทิตย์อาทิตย์ โอ้เล่นง่าย
นายถึงก่อนไหม สวยนาย
เอาน้องนายขยันครับ มาให้กับหมายเลข4ครับธนวัฒน์ถมทองโอ้ บอลออกผู้สินให้ทางฝั่งบ้านบึงพิไกรทุ่มครับ ทุ่มคืนมาให้กับน้องนายกระชากไปได้ครับน้องนาย จ่ายทะลุไปโอ้โหชงเองกินเองไม่ทันครับ ศิษย์ปู่เสาเปิด ตรงนี้เข้ามือตอนแรกครับ ตอนแรกแต่เปิด โอ้ศิษย์ปู่เสาได้บอลครับ
สวยหนูไม่เป็นไรต่อไปต่อไป
บอลออกผู้สินให้เป็นลูกทุ่มไปเลยครับ
ไปคนนึงเลยหักเข้าคนเดียว
ต่อเข้าในไปศิษย์ปู่เสาบอลคืนมาให้กับ ยังได้บอลอยู่ครับศิษย์ปู่เสา ตวัดเตะเปิดมาไม่ผ่านกองหลัง
เคลียร์เลย
ตกมาให้อาทิตย์ระยับ ศิษย์ปู่เสาหมงโต้กลับมา ให้กับตาทีครับ ต่อเข้ากลางน้องนายถึงก่อนครับเอาไปเอาบอลไปได้ครับน้องนาย อาทิตย์ระยับได้บอลครับยกเข้าขวาแต่งบอลยิงทีโอ้โห 2-0ครับโอ้โห พ่อ บอกโอ้โหลูกวันนี้ <laughs> สะใจกองเชียร์นะครับ เป็นไงสมพงษ์
เต็มข้อลูกนี้เขาเรียกเต็มข้อ
ใช้โอกาสไม่เปลืองเนาะ
ใช่
มีโอกาสและทำได้
ศูนย์หน้าที่ดีก็ต้องอย่างนี้แหละครับ
ครับ
ต้องจบด้วยที่ยิงเข้าแล้วไม่เข้าว่ากันอีกรอบหนึ่ง
2-0ครับบ้านบึงพิไกร นำแล้วครับ ประชาชนส่งไปและชื่อด่วน อาทิตย์จิ้มไม่ทะลุครับตรงนี้ไปหมายเลข9ครับสุธิพันธ์มากสาคร
ผู้จัดการทีมบ้านบึงพิไกรเนี่ยก็บอกลูกละ500เจอไป1,000ละ
จริงป่ะ
จริงเหรอดูหน้าตานะครับดูหน้าตานะครับ
นี่ดาบตำรวจนิรันดร์จันยาครับ
คนเสียตังค์หน้าตาจะเป็นอย่างนี้แหละครับ มันจะใจ
เอาโหลูกนี้
เอาเข้าไปแล้วครับ
เข้า
1-2แล้วครับศิษย์ปู่เสาเสียบคานลงเลยทีเดียวครับ
โอ้โหสวยงามมากหมายเลขอะไรไอ้หนูยกมือ
หมายเลขอะไรเอ่ยที่ทำประตูเมื่อสักครู่นี้หันหลังนิดหนึ่งหมายเลข4
ธนวัฒน์ถมทองครับ ตีตามตีตื้นมาเป็น1-2ครับ
ยังมีเวลานะทั้งสองทีม
อ่า
ไม่ได้แล้วลุงเนี่ยประตูจับ
เฮ้ยเกือบไป ชาร์จผู้รักษาประตูครับ
เอาไม่เป็นไร อนุวิชาผู้รักษาประตูครับผู้จัดการทีมดูแลนิดนึง นอกผู้จัดการทีมนี้นอกจากจะมีหน้าที่เสียสตางค์นะครับต้องดูแล ผู้เล่นด้วย
<laughs> ดับ
เจ็บนะครับ
สนุกครับเบื้องหลังของการทำงานชมรมกีฬาเนี่ย ดาบตีวิ่งสมพงษ์มีหน้าที่โขก <laughs> ก็หวังดีด้วยกันทุกฝ่าย
เรียนเชิญหัวหน้าทีมหนองสโหนกับลานโพนะครับที่ กองอำนวยการด้วยนะครับพบกับกรรมการกลางด้วย
หมายเลข4ได้บอลเองครับทั้งฝั่งนี้ธนวัฒน์ถมทอง โดนสกัดออกครับ ยัง 2-1 อยู่ครับครึ่งเวลาหลังคู่ชิงชนะเลิศรุ่นไม่เกิน15ปี
เลยนายตั้งเลย
โอ้โห หลอกหูลังกาทุบออกมาผู้ตัดสินบอกเป็นลูกอะไรเอ่ย
ลูกฟาวลูกฟาว
อ่า
แล้วกรรมการ อาจารย์ธงชัยถมทองเงินทองเงินทอง
หมดเวลาการแข่งขันครึ่งหลัง
เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันผลปลาดุกว่า
ไม่ใช่ปรากฏเหรอ
หมดแล้ว
ทีมบ้านบึงพิไกรสีน้ำเงินเอาชนะไปได้ครับ2-1ได้แชมป์คลองพิไกรครับ
สนุกครับถ้าสนุกตบมือนักกีฬาด้วยครับ
ศิษย์ปู่เสาก็โชว์ฟอร์มสุดยอดแล้ว เสียดายได้ไม่ต้องเสียใจครับ เข้ามาถึงรอบนี้ถือว่า สุดๆแล้ว สำหรับ ผู้ต่อไปประชาชนขอไปส่งในชื่อด้วยลานโพหนองสโหน
อ๋อแสดงยังไม่ได้ไป
รับข้าวเลย อาจารย์ธงชัย นกหวีดหวาน
ปกติภาพบอล
มาดูลูกเจ็บอ่ะ พอแก่ ไรอ้อยเงินล้าน
ไม่ต้องรอให้ประตูเจ็บเพราะมันเจ็บบาดเจ็บ
สมชายพัฒนา
ผมชื่อแรกครับ ผมชื่อแรกร้านทัวร์ชื่อแรกเข้ามาทีมแรก
เสื้อเหมือน